สามสิ่งที่อยากจะให้นักวิ่งที่มาเวททำความเข้าใจนะคะ แล้วเห็น เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ อยากจะให้คำนึงถึงเวลาที่ทำตามตารางหนึ่งเลย ไม่เวทหนักในวันที่ติดกันกับวันที่เราจะต้องวิ่ง interval หรือว่าวิ่งยาว นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิ่งยาวมาราธอน pace หรืออะไรก็ตามแต่นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้อะไรมันทำให้เราทำเต็มที่ได้ไม่ได้สองอย่าง ถ้าเราเวทหนักแล้วเราไปวิ่งวันรุ่งขึ้น หรือวิ่งเย็นนั้นเลยอย่างเงี้ย แปลว่าอะไร แปลว่าเรา ไม่สามารถที่จะวิ่งได้เต็มที่อะนะคะ หรือแต่ถ้าเกิดว่าเราไปวิ่งก่อนวิ่งหนักมาเลยนะ แล้ววันรุ่งขึ้นมาเวทหรือว่าเวทเย็นนั้นเลยเนี่ย ความหนักเราก็หนักได้ไม่เต็มที่อีกอะนะ เพราะฉะนั้นน่ะจัดตารางให้ดี อย่าเอาวันที่เวทหนักเนี่ยมาไว้ติดกับวันที่วิ่ง interval หรือวันที่เราต้อง test มาราธอน pace หรือว่าวิ่งยาว นะคะ ข้อ 2 เลย เวลาออกกำลังกายให้เราคำนึงว่าเราทำมันไปเพื่ออะไร นะคะ เรา train อะไรอยู่ แล้วเราควรที่จะรู้สึกอะไร นะ อันเนี้ยเป็นเรื่องที่ มันไม่ใช่แค่การ copy ท่า เดี๋ยวจะลองทำให้ดูสมมุติว่านี่เป็นต้องยืนทำแล้วกันเพราะว่ากล้องมันประมาณนี้นะคะ สมมุติว่าคุณหมอบอกว่าให้เราเนี่ย ไปออกกำลังกายนะ เพราะว่า เพื่อที่จะฝึกให้กล้ามเนื้อเราแข็งแรง นะคะอ่ะลองทำดูนะ โอเค สมมุติว่าให้ออกท่านี้ นะเพื่อที่จะให้ออกให้โดนก้นถูกไหมคะ ท่านี้ให้โดนก้น แต่ด้วยความที่ว่าเราสักแต่ว่าทำอะนะคะโอเค ยื่นขาไปด้านข้างใช่ไหมอ๋อโอเค ยื่นมา ด้านข้าง กลายเป็นไปโดนตรงข้างหน้าแทน นึกออกไหมพอโดนข้างหน้าแทนเนี่ยกลายเป็นว่าเราไป work ไอ้ตัว TFL นะคะ เป็นกล้ามเนื้อที่ คนมักจะเจ็บอะเวลาที่เจ็บ hip flexor เจ็บอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นกล้ามเนื้อที่สามารถที่จะ overwork หรือเป็นกล้ามเนื้อที่มีแนวโน้มที่จะ หดสั้น ได้ถ้าเผื่อเราเป็นคนที่ ก้นอ่อนแอ หรือเป็นคนที่ นั่งเยอะอะนะคะ คนที่ก้นอ่อนแอเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย TFL เนี่ยจะหดตัวตึงอยู่แล้ว หรือว่า overwork อยู่แล้ว หรือว่า คนที่ขับรถอะไรเงี้ย TFL มักจะ หดสั้นอยู่แล้วอะ overwork อยู่แล้ว เพราะเราต้องถีบถูกไหมเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเราไปทำท่าออกกำลังกายอะซึ่งมันควรจะเป็นท่าที่เป็นองศาที่โดนก้นเนี่ย แต่เราสักแต่ว่าเอาฉีกขาไปเหอะฉีกขาไปอย่างเงี้ยนะแล้วมันไปโดนไอ้ตุกข้างหน้า แทนที่จะไปโดนข้างหลังอะนะแปลว่าแทนที่ก้นมันจะแข็งแรงขึ้นน่ะไอ้ TFL ซึ่งมันตึงอยู่แล้วมันตึงหนักขึ้นไปอีกเนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าเราฉีกขาไปเราโดนอะไร ถ้าฉีกตรงนี้มันยังไม่โดนก้นโอเค เอาให้มันโดนก้นสิทุกคนจะมีองศาเป็นของตัวเอง เช่นกันกับการยืดนะคะบางคนเนี่ยนะ ยืดนะสมมติให้ทำท่านี้แต่มันก็ไม่ค่อยโดนอ่ะลองหมุนปลายเท้าดูซิหมุนปลายเท้าเข้าหมุนปลายเท้าออกดูซิโอเคมันอาจจะโดนก็ได้สมมติว่าเรายืดน่องอย่างเงี้ยนะคะเรายืดน่องปุ๊บอ่ะมันไม่โดนอ่ะมันไม่โดน น่องตรงที่เราตึงอ่ะงั้นลองหมุนปลายเท้าเข้าดู แล้วยืดดูท่าเดิมเนี่ยแหละอ๋อโดนจริงๆด้วยหรือหมุนปลายเท้าออกแล้วยืดท่าเดิมอ่ะโอเคบางทีเนี่ยร่างกายของทุกคนมันจะมีมุมหรือองศาที่เราจะต้องหามันเองอะว่ามันโดนหรือเปล่าเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจกันว่าเราต้องการที่ออกกำลังกายอันเนี้ยเพื่อจุดประสงค์อะไร นะไม่งั้นมันจะกลายเป็นนอกจากผิดจุดประสงค์แล้วไม่สร้างความแข็งแรงหรือสร้างความดีขึ้นแล้วบางครั้งเป็นโทษนะคะ อันที่3คืออะไรคือคิดถึงฟอร์มแล้วก็โฟกัสไม่ใช่รีบรีบรีบทำบ่อยเลยเวลาที่ ให้นักกีฬาเนี่ยส่งคลิปเข้ามานะ แล้วปรากฏว่ารีบทำอ่ะ รีบทำใหญ่เลยเด้งใหญ่เลยอย่างเงี้ยนะเพราะว่า ใจหนึ่งนะเดาเอาเองว่านักวิ่งอ่ะ จะติดอยู่กับความเหนื่อย ติดอยู่กับความเด้งคือถ้าเกิดว่า weight เนี่ยมันจะเป็นความเหนื่อยคนละอย่างกับการวิ่งมันจะไม่เหนื่อยหอบแฮกอ่ะเพราะฉะนั้นเราไม่มีความจำเป็นที่ต้องไปทำเร็วๆเร็วๆเพื่อที่จะให้เราหอบแฮกอ่ะ เราต้องคิดถึงฟอร์มและโฟกัสที่ฟอร์มและกล้ามเนื้อนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะถ้าไม่มั่นใจทำให้ช้าลงทำช้าเข้าไว้อ่ะนะคะแล้วค่อยๆทำเราจะได้รู้สึกถึงกล้ามเนื้อที่มันกำลังทำงานอยู่นะคะเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไร how you get in exercise อ่ะมันก็เท่ากับ how you get out of exercise อ่ะคือเราใส่เข้า ความพยายามเข้าไปแค่ไหนเนี่ยเราก็ได้กลับคืนมาแค่นั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยโฟกัสที่ฟอร์มทำให้ช้าลงนะคะแล้วก็ไม่ต้องไปทำแค่ copy ท่าแต่ให้ คิดว่าเรากำลังทำท่านี้เพื่ออะไรแล้วเรากำลัง feel กล้ามเนื้ออยู่หรือเปล่านะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าพยายาม weight หนักติดกันนะคะไม่ว่าจะก่อนหรือหลังวันที่เราวิ่ง interval หรือว่าวันที่เราวิ่งยาวค่ะ